กราบนมัสการขอบพระคุณ พระคุณท่านพระมหาเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพระคุณเจ้าทุกรูปเมตตาในการประกอบพิธีทักษิณาอุทิศบุรพาจารย์ครั้งนี้ในลำดับต่อไปจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเข้าน้อมถวายเครื่องไทย ธรรมทักษิณานุปทานในครั้งนี้นะครับ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านธนอัตตรี น้อมถวายพระเดชพระคุณท่านพระมหาเจริญสุขคุณวิโรรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เรียนเชิญคุณสุภจิตเมฆกระจ่างน้อมถวายพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดสุวัฒนอุดมคุณรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เรียนเชิญ คุณวินภารัตนกิจน้อมถวายพระเดชพระคุณท่านพระครูสุพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอปราสาทเรียนเชิญคุณขวัญชัยโหมดประดิษฐ์น้อมถวายพระเดชพระคุณท่านพระครูปัญญาสุธรรมนิเทศรองเจ้าคณะอำเภอบัวเชษฐ์วัดสารลอยพระอารามหลวง เรียนเชิญคุณสุวิทย์จิระเมธาคุณน้อมถวาย พระมหาเถระที่นั่งอยู่นะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอให้น้อมถวายนะครับหากว่าครบทุกรูปแล้วจะได้ขออนุญาตนะครับฝั่งนี้นะครับครัวด้วยนะครับเรียนเชิญครับ เดี๋ยวรอถวายพร้อมกันก่อนนะครับเพราะว่าจะได้บันทึกภาพ ความทรงจำในความ ถึงซึ่งความดีที่เราได้ทำเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาฝั่งนี้อีกทุกท่านเลยนะครับที่นั่งเก้าอี้เรียนเชิญนะครับ นะครับวัน นี้พาลูกพาหลานบุตรธิดานะครับในการเรียนเชิญครับขยับให้ครบยี่สิบรูปฝั่งนี้เลยนะครับเรียนเชิญครับ อีกท่านหนึ่งครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวรอถวายพร้อมกันนะครับ หากพร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญท่านได้หยิบในส่วนของเครื่องไทยธรรมเป็นในส่วนของกระเป๋าและ ของที่ระลึกในงานพิธีสมโภชฉลองอุโบสถวัดนิคมเขตหากพร้อมแล้วยกขึ้นพร้อมกันครับ แล้วน้อม สาธุ เรียนเชิญกลับดังที่เดิมนะครับในส่วนของคณะพระอาจารย์นะครับจะมีกองงานเลขานุการน้อมถวาย นะครับหากในส่วนของ ท่านผู้ มีไม่สะดวกนะครับในการเข้าน้อมถวายว่าพระคุณท่านที่เมตตาในการประกอบพิธีในวันนี้ท่านเมตตาในส่วนของคณะสงฆ์วัดนิคมเขตประกอบพิธีสังฆกรรมในการประกอบพิธีสวดถอนสีมา รวมประกอบพิธีทักษิณานุปทานนะครับ เดี๋ยวรอในส่วนทางคณะตัวแทนคณะเจ้าภาพตัวแทนของท่าน วันนี้นะครับท่านธนอัตตรีทิติทันนะครับ และคณะที่ได้เป็นเจ้าภาพในการประกอบพิธีทักษิณาในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ท่านอาจารย์กองงานเลขานะครับในส่วนของฝ่ายปฏิคมหากมีการบริการในส่วนของน้ำดื่ม และผ้าเย็นในช่วงนี้สามารถที่จะบริการอีกเป็นรอบที่สามก็ได้นะครับถ้าหากมีเพิ่มเติมสักครู่นั้นแจ้งให้ทราบว่าท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพน้ำแข็งและผ้าเย็นในวันพรุ่งนี้แจ้งความประสงค์ได้นะครับ ด้วยอากาศที่ร้อนพอควรนะครับในช่วงนี้เห็นพระเดชคุณหลวงพ่อได้แจ้งให้ทราบว่าในช่วงนี้อากาศและอุณหภูมิความร้อนเกินสี่สิบกว่าองศาด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ทุกท่านได้ทำแล้วในวันนี้สร้างขันติบารมีสร้างความอดทนขอให้เป็นบุญนะครับทุกท่านนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ ในส่วนของกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงที่ทางคณาจารย์กองงานเลขา น้อมถวายปัจจัยและเครื่องไทยธรรมนะครับผมขออนุญาตได้นำเรียนและแจ้งกำหนดการในวันพรุ่งนี้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแสดงพระธรรมเทศนา หนึ่งกันนะครับโดยพระราชทีรองเจ้าคณะภาคเก้าเลขานุการเจ้าคณะ ใหญ่หนตะวันออกนะครับตามกำหนดการเดิมเวลา สิบสี่นาฬิกาประธานในพิธีอ่านพระบรมราชโองการพระราชทานวิสุงคามสีมาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถา กล่าวคำถวายอุโบสถประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตและเวลา สิบหกนาฬิกาประกอบพิธีอุปสมบทนะครับฉลองอุโบสถหลังใหม่นะครับที่มีการประกอบพิธีให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย มีการประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของช่วงเย็นหลังจากที่ประกอบพิธีทักษิณาตรงนี้แล้ว นไตรแล้วเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับมี การสมโภชนาค และเวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีสู่ขวัญนาคนะครับในการประกอบพิธีขอนำเรียนในส่วนของพ่อนาคแม่นาครวมถึงนาคทุกท่านได้ทราบนะครับเมื่อถึงเวลาตามกำหนดการในการพิธีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ได้พร้อมเพรียงกันณที่บริเวณมณฑลพิธีของการประกอบพิธีนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้การน้อมถวายเครื่องไทยธรรมจากท่านพระอาจารย์กองงานเลขาครบทุกรูปหรือยังครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งอยู่ในช่วงของการน้อมถวายนะครับเพื่อ อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้กับในส่วนของคณะศรัทธาและเจ้าภาพ ขอความเมตตาพระคุณท่านพระอาจารย์กองงานเลขาโดยพระสังฆการปรีชา ได้เป็นในส่วนของผู้นำถวายรวมถึงคณะพระอาจารย์กองงานเลขาเจ้าคณะตำบลตานี คณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์โดยการนำของพระเดชพระคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ทั้งสองรูปรวมถึงในส่วนของคณะสงฆ์อำเภอปราสาทหากแม้นการประกอบพิธีการร่วมสังฆกรรมในวันนี้มีข้อบกพร่อง ด้วยประการใดๆกราบขอประทานอภัยต่อพระคุณท่านพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปไว้ณโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อคณะสงฆ์และเป็นการ อนุโมทนารับศรัทธาในส่วนของคณะเจ้าภาพนะครับ ก็ต้องขอกราบนมัสการและขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูปไว้ณโอกาสนี้นะครับ บัดนี้นะครับทางพระอาจารย์กองงานเลขาน้อมถวาย และปัจจัยแด่พระคุณท่านพระสงฆ์ครบทุกรูปแล้วจะได้ขอรัตนา พระคุณท่านตัวแทนคณะสงฆ์ได้อนุโมทนาวิธีและเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเตรียมน้ำรับพร ขออนุญาตเรียนเชิญและอาราธนานิมนต์ครับ ครับบัดนี้เรียนเชิญทุกท่านได้น้อมกายวาจาใจน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบูรพาจารย์ในการประกอบพิธีทักษิณาอุทิศน้อมถวายของกุศลอันยิ่งในครั้งนี้ครับ
ยะถาวาริวหาปุรา ติสาขรัง เอวะเม โตทินังเปตานังอุป อิชิตังปฏิตังตุมหังขิ ปะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัช
วา จันตุสัพพะโร โค เวนัส
สตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขีเท
คาย
โยโกภวะ
ปิว
วัฏนาเส เลสเนจัง วจายโน
จา ตัม
มาวันทันเตอายุวันโน สุขัง อาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพ สังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสี สหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโร เพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพ เต อุปัตถวาสัพเพ เต ทุนนิเมตตาสัพเพ เต อวมังคลาเวนัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิ
ริวัน
ทโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏ
โก
โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวา
อเนกาอันตราย
าปิ ปัสสันตุจเตชะสาชย เตตานังลางพังโสติภาคยังสุขังพลัง อายุจวันน้อยจะโพ
ขัง
วุเทชยสวาสตวัสสาจะอายุจะเทวเส ถิภวันตุเตภวตุ สมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน เตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
นัสทธา
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขัน ตุตาสัพพสังฆา ภาเว โสติ ภาวันตุเต
สาธุ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านได้กล่าวนมัสการลาพระรัตนตรัยพร้อมกันเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามามิ สุปฏิปันโนภควะโค สังฆังนะมา มิ การประกอบพิธีทักษิณา ในส่วนของกุศลอันยิ่งถึงแด่บุรพาจารย์ประกอบพิธีในวันนี้ในนามคณะสงฆ์กราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาพระมหาเจริญสุขคุณวิโรรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าวาดวัดศรีวิหารเจริญ กราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาพระครูปลอดสุวัฒนอุดมคุณรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์วัดสารลอยพระอารามหลวงพระเดชพระคุณท่านพระครูสุพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอปราสาทและพระเดชพระคุณท่านพระครูปัญญาสุธรรมนิเทศรองเจ้าคณะอำเภอบัวเชษฐ์วัดสารลอยพระอารามหลวงพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระมหาเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระคุณท่านทุกรูปที่เมตตาในการประกอบพิธี อนุโมทนาและขอบคุณในส่วนของคณะเจ้าภาพอารามครบ สองร้อย ปีพิธีผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูก นิมิตตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์อุปถัมภ์โดยคุณธน อาทิติทันคุณวินภารัตนากิจ มูลนิธิโอเอไลท์นะครับพร้อมทั้งในส่วนของคณะที่ได้กรุณาให้เกียรติในการประกอบพิธีนะครับในวันนี้ นะครับอากาศในวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับก็พรุ่งนี้นะครับอากาศน่าจะเย็นกว่านี้เพราะช่วง พิธีของการประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาล่วงไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา นะครับเวลาก็จะ มากกว่าในวันนี้นะครับที่ได้กำหนดไว้ในการประกอบพิธีดังกำหนดการที่กระผมได้ขออนุญาต แต่ท่านผู้เจริญด้วยบุญทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ตัดหวายลูกนิมิตพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมางาน ในวันนี้นะครับวัดนิคมเขตนะครับก็ถือว่า บริบูรณ์สมบูรณ์พร้อมทั้งในส่วนของคณะสงฆ์ที่เมตตาในการประกอบพิธี บริบูรณ์สมบูรณ์พร้อมในส่วนของคณะเจ้าภาพท่านเจ้าของงานท่านผู้ร่วมในพิธีนะครับก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับในการประกอบพิธีในวันนี้นะครับในช่วงนี้คงจะได้เปลี่ยนอิริยาบถ เปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตได้บูชาแผ่นทองบูชาโฉนดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโบสถ์บูชาโฉนดที่ดินพระราชทานหรือจะทำบุญร้อยแปดตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับ ที่มีการทำบุญไว้นะครับในช่วงเวลาโอกาสนี้ที่กองอำนวยการได้จัดเตรียมในส่วนของโฉนดที่ดินพระราชทานในส่วนของแผ่นทองมาทำบุญสร้าง โบสถ์บุญฉลองโบสถ์หากไม่มีโฉนดเป็น เป็นชื่อของเราก็บูชากันก่อนได้หรือมาทำบุญปิดทองมาบุญฉลองโบสถ์หากไม่ได้ปิดทองลูกนิมิตนี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงก็ขอเรียนเชิญนะครับในช่วงเวลาโอกาสนี้ท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โฆษกพิธีกรท่านอาจารย์พ่อ ท่านอาจารย์เจ้าหน้าที่ ครับที่ดูแลในส่วนของงานประชาสัมพันธ์หากว่าช่วงนี้นะครับท่านยังอยู่ที่กองอำนวยการนะครับสามารถใช้เสียง ในการประชาสัมพันธ์ชี้ทางออกบอกทางบุญเชื้อเชิญพี่น้องก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับมาบูชามาทำบุญ โบสถ์มาร่วมปิดทองกันก่อนนะครับก็ขอ อนุญาตได้นำเรียนและเรียนประชาสัมพันธ์และเรียนเชิญทุกท่านนะครับ หากว่าพระอาจารย์นะครับฝ่าย ประชาสัมพันธ์ฝั่งโน้นพร้อมแล้วใช้เสียงได้เลยครับ
ครับก็ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ นะครับพิธีทางสงฆ์ทางอุโบสถก็ สำหรับวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วก็โอกาสต่อไปนะครับ พี่น้อง ที่มาร่วมบุญในบริเวณงานนะครับก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ บูชานะครับโฉนดที่ดิน บูชาแผ่นทองนะครับแล้วก็ บูชากระเบื้องนะครับ ถวายผ้าไตร นะครับนะแล้วก็ ทำบุญเกี่ยวกับโลง ครับแล้วก็ อยู่ตรงกองอำนวยการตรงนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับนะเข้ามา ทำบุญได้นะครับผมนะ ตั้งแต่ณบัดนี้ไปนะครับ อากาศก็ บ่ายสามโมง ก็อ่อนกำลังลงไปแล้วนิดหน่อยอีก